ตอนที่ 256 แม่ลูกตระกูลหมิง วันนี้หลันสือเป็นอย่างไร หมิงเล่าไท่จินเย็นชาต่อบุตรชาย แต่ว่าห่วงใยหลานชายจึงออกปากถามไถ่ หมิงชิงต๋าหยีตาลงกล่าวว่า เด็กทารกรู้ว่าอันใดควรอันใดไม่ควร หลายปีนี้ดีต่อนางไม่น้อย หมิงเหล่าไท่จินกล่าวประชดแดกดันว่าบุรุษทุกรูปนามล้วนเป็นเช่นนี้ นางขบคิดแล้วกล่าว ให้หลันสือลดการไปมาหาสู่กับหยวนเมิ่ง ก่อนหน้านี้ฟังว่าลูกศิษย์ของใต้เท้าผู้แทนพระองค์เตรียมเปิดหอนางโลมภายในเมือง หลันสือขายเรือนจูหยวนกวนออกไปคงเกิดความขุ่นข้องใจ กำลังวางแผนกับหยวนเมิ่งเพื่อทำลายการค้าของใต้เท้าผู้แทนพระองค์ ตอนนี้พวกเราเมื่อเตรียมการไว้แล้วย่อมไม่อาจประพฤติย้อนทวน นางกล่าวเสียงเย็นชาว่าหยวนเมิ่งเป็นสตรีของซือจื้อ เจ้าบอกให้หลันสือจะได้น้ำลายไหลไป อีกประการเจ้ามิใช่ไม่ทราบว่าตระกูลฟ่านแค้นหยวนเมิ่งจับใจ หากฟ่านเสียนพบว่าหยวนเมิ่งอยู่เมืองซูโจวคงคิดฆ่านาง หลันสือไปหาสู่กับนางเกรงว่ามีอันตรายอยู่บ้าง ซื่อจื่อ เมื่อกี้คำที่ว่าหยวนเมิ่งเป็นสตรีของซื่อจื่อ ซื่อจื่อหมายถึงคำเรียกของบุตรชายผู้อื่นที่ได้สืบทอดตำแหน่ง หมิงชิงตารับคำขณะจะล่าถอยออกจากห้อง มิคาดมารดาชรายังเรียกรั้งมันไว้ หลังจากนิ่งเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว พวกเราแม้เตรียมการไว้แต่ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเมื่อจัดการกับท้องพระคลังอย่างเฉียบขาด ไม่สมควรสงบนิ่งถึงเพียงนี้ หมิงชิงตาขบคิดแล้วกล่าว ท่านแม่วางใจ ตระกูลเราจะอย่างไร เป็นตระกูลใหญ่ที่มีหน้ามีตา หากไม่มีหลักฐานแน่นหนา ต่อให้เป็นผู้แทนพระองค์ยังไม่กล้าลงมือโดยวู่วาม หมิงเหล่าไท่จินมีผมเผ้าขนคิ้วขาวโพลน รอยย่นบนใบหน้าสะท้อนเห็นถึงประสบการณ์อันช่ำชอง พอฟังจึงเค้นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ไม่กล้าหรือกระทั่งเงินขาวๆ 40 หมื่นตำลึงยังไม่ต้องการ แสดงว่าต้องการมากกว่านี้ ในโลกนี้นอกจากตระกูลหมิงเราแล้วยังมีผู้ใดสามารถมอบเงินแก่มันมากมายถึงเพียงนี้ คำพูดนี้เป็นความจริง ผู้ที่สามารถใช้เวลาอันสั้นระดมเงิน 40 หมื่นตำลึง ทั้งส่งถึงมือฟ่านเสียนนับเป็นความสามารถที่น่าตระหนก ถึงแม้ฟ่านเสียนไม่รับแต่เงินสินบนก้อนนี้สมควรบันทึกในประวัติศาสตร์ ฟ่านเสียนกระทั่งเงิน 40 หมื่นตำลึงยังไม่ต้องการ ย่อมต้องมีความมุ่งมา่ปรารถนามากกว่านี้ หมิงชิงตากล่าวอย่างเยือกเย็นมิลนลานว่า ผู้บุตรครุ่นคิดดูใต้เท้าผู้แทนพระองค์ไม่รับเงิน ไม่แน่ว่าเป็นเรื่องเลวร้ายฟังว่าเมื่อเดือนเก้าปีก่อนตระกูลชุยเคยใช้ให้เหลาอี้ซื่อจีส่งเงินออกไป20,000 ตำลึง ใต้เท้าฟ่านเสียนกลับยิ้มรับไว้แต่พอคล้อยหลังก็โค่นตระกูลชุยลง ดังนั้นการที่ไม่รับเงินไม่ได้บ่งบอกว่าใต้เท้าผู้นี้มีความคิดอันใด นับแต่โบราณกาลจวบปัจจุบันผู้ได้รับเงินทองสมควรทำงานให้ ฟ่านเสียนรับเงินของตระกูลชุย20,000 ตำลึง มิเพียงไม่ตอบสนองอันใด ทั้งยังโค่นตระกูลชุยลงนับเป็นเรื่องที่ยากพบพาน พฤติการของฟ่านเสียนนี้ถือว่าทำลายประเพณีการติดสินบนของยุทธจักร พ่อค้าแดนเจียงหนันล้วนผูกใจอาฆาต สองแก้มของหมิงเหล่าไท่เจินไม่มีกล้ามเนื้อ ยามยิ้มจึงน่ากลัวเป็นพิเศษ นางกล่าวประชดแดกดันว่า ตระกูลชุยตระหนี่ถี่เหนียว มองเรื่องราวไม่ถ่องแท้ บุตรสุดสวาทของมันล่วงเกินฟ่านเสียนที่เมืองซ่างจิงแคว้นเปยฉี ถูกลงโทษให้คุกเข่าครึ่งคืน กลับคิดใช้เงิน20,000 ตำลึงลบล้างหรือ ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านรับเงินก้อนนี้ไม่ใช่คิดทำงานให้กับตระกูลชุย เพียงแต่บอกว่าไม่ผูกใจเจ็บแค้นต่อเรื่องที่เมืองซ่างจิง แต่ว่าหลังจากนั้นผู้ใดทราบว่าเป็นเรื่องราวใด เอ่ยถึงตอนนี้สตรีชรานางนี้ขมวดคิ้วถามว่า หุยเอ๋อเป็นอย่างไรแล้ว หมิงชิงตาตอบว่านางมีจิตใจดีขึ้น ตระกูลชุยกับตระกูลหมิงทำตามการจัดการของจางกงจูรวมเป็นทองแผ่นเดียวกัน หุยเอ๋อที่เอ่ยถึงในตอนนี้เป็นภรรยาของหมิงหลันสือ มีนามว่าซุยจื้อหุย หลังจากที่ตระกูลชุยถูกโค่นล้ม ชนชั้นผู้นำแม้ได้รับความคุ้มครองจากเอี้ยนเสี่ยวอี้มีชีวิตรอดมาได้ แต่ก็บ้านแตกสาแหรกขาดทรัพย์สินไหลออกราวสายน้ำ ซุยจื้อหุยที่เพิ่งแต่งเข้าตระกูลหมิงเกิดความหวาดหวั่นวิตกทุกวันใช้น้ำตาล้างหน้า หลังจากเอ่ยถึงเรื่องภายในหมิงเหล่าไท่จินวกกลับเข้าสู่เรื่องสำคัญว่า ผู้จัดการร้านค้าเงินสันติสุขแจ้งมาว่าเตรียมเงินให้กับตระกูลเราไว้แล้ว แต่เมื่อวันก่อนเจ้าเอ่ยถึงร้านค้าเงินพาณิชย์ต่อเรานั่นมีความเป็นมาอย่างไร เหตุใดไม่เคยได้ยินมาก่อน หมิงชิงตาขมวดคิ้วกล่าวว่า เราเกิดความกังวลต่อร้านค้าเงินสันติสุขอยู่บ้าง สื่อฉางลี่ที่ก่อนหน้านี้ได้เอ่ยถึงฟังว่าเบิกเงินก้อนโตจากร้านค้าเงินสันติสุข หากว่าราชสำนักหรือว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์เล่นลูกไม้อันใดกลัวว่าเมื่อถึงเวลาจะเกิดปัญหาได้ เห็นมารดาชรานิ่งครุ่นคิดจึงกล่าวสืบต่อ ร้านค้าเงินพาณิชย์เป็นร้านที่เปิดใหม่ เมื่อปีก่อนเพิ่งผุดขึ้นที่นครตงอี ท่านก็ทราบว่าร้านค้าเงินส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่นครตงอี เราไว้วานคนไปตรวจสอบหุ้นส่วนและหลังฉากของร้านค้าเงินแล้ว สมควรไม่มีปัญหาอันใดที่ผู้บุตรนึกถึงคือ หากว่าการประมูลของท้องพระคลังครั้งนี้ ถูกผู้แทนพระองค์ปั่นราคาขึ้นมา ต้องมีหลักประกันต่อบัญชีเดินสะพัดในวันหน้า จึงควรแผ้วถางทางถอยไว้ หมิงเหล่าไท่จินลืมตาขึ้น เค่นหัวเราะกล่าวว่า หลังฉากอันใดจึงสร้างความเชื่อถือแก่เจ้า ตระกูลเราค้าขายกับท้องพระคลัง ต้องการเงินหมุนเวียนราวสายน้ำ หากเป็นร้านค้าเงินขนาดเล็กไหนเลยตอบสนองได้ ฟ่านเสียนมายังแดนเจียงหนันกลับสร้างความวุ่นวายใจแก่เจ้าช่างใช้การไม่ได้นัก หมิงชิงตาลอบขุ่นเคืองใจใบหน้ายังประดับด้วยรอยยิ้มอธิบายว่า สาเหตุหลักคือหลังฉากควรแก่การไว้วางใจ ท่านผู้เฒ่าลองคาดเดาว่าหลังฉากของร้านเงินพาณิชย์เป็นใคร หมิงเหล่าไท่จินกวาดมองบุตรชายตัวเองด้วยความรำคาญแวบหนึ่งกล่าวว่า อย่าได้อมพนมต่อเรา หมิงชิงตาส่งเสียงกระแอมไอแล้วกล่าว ผลจากการตรวจสอบหุ้นส่วนใหญ่ของร้านค้าพาณิชย์เป็นตระกูลเสิน เนื่องด้วยราชสำนักเป่ยฉีตามล่าตัวผู้ดูแลด้านการเงินของตระกูลเสินจึงหลบหนีถึงนครตงอี หลังจากนั้นค่อยจัดตั้งธุรกิจนี้ขึ้น หมิงเหล่าไท่จินทวนคำตระกูลเสินดวงตาค่อยทอแววสนใจกล่าวว่า ผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรแห่งเป่ยฉีเซินเจิ้งหรือ ถูกแล้ว หมิงเหล่าไท่จินขบคิดชั่วขณะจึงหัวเราะอย่างแห้งแล้งกล่าวว่า ราชสำนักเป่ยฉียึดทรัพย์ตระกูลเสิน คุณหนูเสินหลบหนีออกมาคนเดียว ไม่ได้หอบทรัพย์สินมาด้วย ครั้งโน้นเซินเจิ้งจับมือกับตระกูลชุย เปิดเส้นทางค้าของเถื่อน ส่งสินค้ามายังแคว้นเป่ยฉี สมควรเก็บเงินไว้ไม่น้อย หากว่าเป็นตระกูลเสินจริง ร้านค้าเงินสมควรมีทุนทรัพย์อยู่บ้าง หมิงชิงตาถือโอกาสตีเหล็กที่ยังร้อนบอกกล่าวว่า ประเด็นสำคัญคือที่พึ่งพิงที่แท้จริงของร้านค้าเงินพาณิชย์ เป็นตระกูลที่มั่งคั่งในนครตงอี มันกล่าวเสริมว่าเซินเจิ้งถูกฮ่องเต้เป่ยฉีฆ่าทิ้ง มิหนำซ้ำสมควรมีส่วนเกี่ยวข้องกับไต้เท้าเสี่ยวฟ่าน ดังนั้นร้านค้าเงินพาณิชย์ต้องไม่ติดต่อกับราชสำนักจิ้งและแคว้นเป่ยฉีอย่างแน่นอน ตระกูลหมิงนอกจากที่ดินกับเงินอันมหาศาลที่เก็บรักษาอยู่ในสวนอุทยานหมิงแล้ว เงินที่ใช้ดำเนินธุรกิจล้วนฝากอยู่ที่ร้านค้าเงินสันติสุข ส่วนตราประทับที่ใช้เบิกเงินจากร้านค้าเงินสันติสุขอยู่ในมือหมิงเหล่าไท่จิน หมิงชิงตาเสียทีที่เป็นประมุขตระกูลหมิง แท้จริงแล้วเพียงเป็นหุ่นเชิด วันนี้แนะนำร้านค้าเงินพาณิชย์ต่อมารดา ไม่ทราบในใจคิดอ่านอันใด หมิงเหล่าไท่จินคล้ายคาดเดาความคิดของบุตรชายออก รอยยิ้มบนใบหน้าพลันสลายคลาย กล่าวเสียงเย็นชาว่า ซือฉางลี่เบิกเงินจากร้านค้าเงินสันติสุขมากน้อยเท่าใด หรือว่าเจ้าสืบไม่ได้ หมิงชิงตารู้สึกมีเหยื่อเงินเยียบไหลรินออกจากแผ่นหลัง ต้องระงับสติแล้วกล่าว ร้านค้าเงินสันติสุขพอถูกเราบีบคั้น ผู้จัดการของพวกมันได้แต่ละเมิดกฎ บอกตัวเลขแก่เรา ซือฉางลี่เบิกเงินจากบัญชีใดไม่ทราบชัด สมควรเป็นของตระกูลฟ่าน ตัวเลขทั้งหมดราว 50,000 ตำลึง หมิงเหล่าไท่จินแค่นเสียงอย่างเย็นชาไม่กล่าวกระไรเพียงจับจ้องมองดูบุตรชายหมิงชิงตายิ่งมายิ่งเขม็งตึงเครียด ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดหมิงเหล่าไท่จินค่อยทอดถอนใจกล่าวว่าอย่าเพิ่งรีบติดต่อกับทางร้านค้าเงินพาณิชย์หนึ่งนั้นสื่อฉางลี่เบิกเงินไปเล็กน้อยไม่สามารถประมูลแข่งกับพวกเราสองหลังฉากของร้านค้าเงินสันติสุขคือกระบี่สี่ทัศนาร้านค้าเงินนี้คำนึงถึงชื่อเสียงท่านบีบบังคับให้พวกมันละเมิดกฎเพราะว่ากระบี่สี่ทัศนาต้องพึ่งพาตระกูลหมิงเราส่งสินค้าให้กับนครตงอีหากว่าท่านหันไปติดต่อกับร้านค้าเงินพาณิชย์พวกมันคงไม่พอใจสามต่อให้หลังฉากของร้านค้าเงินพาณิชย์เป็นตระกูลเสินก็ไม่นับเป็นอย่างไรต่อให้มีตระกูลใหญ่ของนครตงอีถือหุ้นใหญ่แต่ทางนครตงอีสับสนวุ่นวายตระกูลใหญ่ที่ว่าคงเป็นหนามตำตาของกระบี่สี่ทัศนาพวกเรายังต้องล่วงเกินกระบี่สี่ทัศนาด้วยหมิงชิงตาเงยหน้าขึ้นข้าคิดไม่ถึงว่ามารดาชราจะกล่าวกับตนเองอย่างอ่อนโยนเช่นนี้สุดท้ายหมิงเหล่าไท่จินสรุปว่าทางร้านค้าเงินพาณิชย์เพียงเปิดบัญชีเล็กๆไว้ส่วนทางท้องพระคลังยังคงใช้ร้านค้าเงินสันติสุขเพื่อประกันความปลอดภัยหมิงชิงตาไม่กล้ากล่าวอันใดหากรู้สึกว่าเบื้องหลังความอ่อนโยนของมารดาชราซ่อนดาบที่ฆ่าคนโดยไม่เห็นเลือดเนื้อเล่มหนึ่งแต่ว่าในใจยังไม่ยอมรับอยู่บ้างเมื่อทำการค้าขายสมควรขุดหลุมไว้สามโพรงไม่ว่าเงินอันใดล้วนฝากไว้ที่ร้านค้าเงินสันติสุขจะใช้ได้อย่างไร สองแม่ลูกวินิจฉัยผิดพลาดคลาดเคลื่อนเพราะความผิดพลาดคลาดเคลื่อนนี้เป็นเหตุให้ตระกูลหมิงประสบความยุ่งยากในภายหลังหมิงเหล่าไท่จินกล่าวอีกว่าหากใต้เท้าผู้แทนพระองค์ยอมอนุโลมให้กับตระกูลหมิงเราสักหลายปีก็ทำตามความคิดของเจ้า หากว่ามันคิดลุกฆ่าตระกูลหมิงเราเจ้าก็ทราบว่าควรทำอย่างไรหมิงชิงตาน้อมกายรับคำชั่วครู่ให้หลังจึงกล่าว ชมรม จินซานกำหนดเปิดในเดือนหน้าเราเกรงว่าไม่ทันการหมิงเหล่าไท่จินกล่าวเสียงเย็นชาว่าการฆ่าคนไม่ใช่เรื่องรีบร้อนอันใดสำหรับทางชมรมจินซานตระกูลหมิงเราชุบเลี้ยงชาวบุริมแดนเจียงหนันนานปีภายใต้การจับตาดูของราชสำนักให้ความคุ้มครองพวกมันตลอดมาหรือว่าพวกมันไม่สมควรตอบแทน การฆ่าคนในที่นี้ย่อมหมายถึงการฆ่าฟ่านเสียนส่วนชมรมจินซานต้องไม่ใช่ชมรมบูหลิมที่โจหลุยคิดใช้จัดการกับฟ่านเสียนยุทธจักรในรัฐชิ่งเป็นยุทธจักรที่แท้จริงไม่ใช่สภาพที่เห็นบนลานหินเขียวริมทะเลสาบซีหู ในหมู่มิจฉาชีพย่อมมีชนชั้นยอดฝีมือ บุคคลระดับกงเฟิ่งผู้เฒ่าในค่ายน้ำแดนเจียงหนันไม่ทราบมีอยู่มากมายเท่าใด หากว่าฟ่านเสียนคิดเข่นฆ่าตระกูลหมิงให้สิ้นซาก ตระกูลใหญ่ที่สืบทอดมานับร้อยปีย่อมมีวิธีตอบโต้ โดยเฉพาะตอนนี้ อิ่งจื่อแห่งตึกที่หกและเหล่ามือกระบี่ที่เป็นมืออาชีพกำลังเล่นซ่อนหากับยอดฝีมือนครตงอี๋ กำลังที่อารักขาอยู่ข้างกายฟ่านเสียนดูเหมือนไม่หนาแน่นถี่ยิบเท่าใด หมิงชิงตาแสดงว่าไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้จึงกล่าวเป็นเชิงเยาะเย้ยว่า คนที่นครตงอี๋ฆ่าไม่ตาย เราไม่เชื่อว่าชมรมจินซานจะทำได้ ท่านแม่อย่าลืมว่าตัวผู้แทนพระองค์ก็เป็นยอดฝีมือ ที่ข้างกายยังมีพยัคฆ์พิทักษ์ที่ฝ่าบาทส่งมา ประเด็นสำคัญคือยอดหญิงแห่งเปยฉีนามไห่ถังสมควรอยู่ข้างกายมัน หมิงเหล่าไท่จินมองดูบุตรชายด้วยความสมเพชกล่าวว่า ฆ่าคนคือการเสี่ยงชีวิตไม่คำนึงถึงอัตราความสำเร็จ หากว่าผู้อื่นคิดฆ่าพวกเราทั้งตระกูล เจ้ายังใคร่ครวญว่าสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ อย่างนั้นเจ้าจะไม่มีโอกาสฆ่าฝ่ายตรงข้ามตลอดไป หมิงชิงตาฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ต่อให้ฆ่าฟ่านเสียนได้แล้วจะเป็นไร ฝ่าบาทคงพิโรธ แผ่นดินก็สะท้านสะเทือน หรือว่าตระกูลหมิงเรายังรอดพ้นได้หมิงเหล่าไท่จินกล่าวอย่างเฉยชาว่าย่อมต้องกระทำอย่างแนบเนียน ให้คำตอบที่ชนชาวโลกยอมรับประการหนึ่ง หากว่าเป็นฝีมือของกระบี่สี่ทัศนาแห่งนครตงอี อย่างนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องใดกับตระกูลหมิงเรา จะอย่างไรหลายปีนี้กระบี่สี่ทัศนาแบกหม้อก้นดำไว้ไม่น้อย เพิ่มอีกรายการหนึ่งก็หาเป็นไรไม่หมิงชิงตากล่าวเย้ยหยันว่าข้ออ้างนี้อาจสามารถหลอกพวกเราเอง แต่ไม่สามารถหลอกพวกคนทั้งแผ่นดิน ยิ่งหลอกฝ่าบาทกับสำนักตรวจสอบไม่สำเร็จ หมิงเหล่าไท่จินกล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่า หากสามารถรักษาสันติภาพไว้ก็ประเสริฐ แต่หากสักวันหนึ่งฟ่านเสียนต้องตาย เราเชื่อว่าฝ่าบาทรัชชิ่งต้องไม่เพาะบุตรนอกสมรสคนหนึ่งจนเยี่ยวครอนแดนจิงหนัน จนกระทบถึงฐานรากของพระองค์ หากสามารถลดความรุนแรงถึงระดับต่ำสุด ฝ่าบาทต้องกระทำเช่นนั้น ฟ่านเสียนที่มีชีวิตคนหนึ่งอาจมีคุณค่ากว่าตระกูลหมิง10 แห่ง แต่ฟ่านเสียนที่ตกตาย10 คนต้องไม่เท่ากับตระกูลหมิงที่ยับเยินแห่งหนึ่ง ฝ่าบาทไม่ชมชอบตระกูลหมิงเรา แต่ไม่อาจทำลายตระกูลหมิงเราไป ดังนั้นฝ่าบาทเพียงหวังว่าฟ่านเสียนสามารถแย่งชิงตระกูลหมิงที่มีสภาพสมบูรณ์ให้อยู่ในมือราชสำนัก หากว่าเจ้าเข้าใจข้อนี้เราก็สามารถยกตระกูลนี้ให้แก่เจ้า สีหน้าของสตรีชราทอแววอาฆาตแค้นกล่าวย้ำว่า เมื่อถึงเวลาเราจะถมชีวิตของเรานี้ลงไป หมิงชิงตาบังเกิดความสะท้อนใจร่ำไห้พลางกล่าวว่า ท่านแม่ไฉนกล่าววาจาไม่เป็นมงคลถึงเพียงนี้ ปากกล่าววาจาในใจกลับลอบแค่นหัวเราะเห็นว่าสตรีชราแก่ชราแล้ว จริงๆกำมองเรื่องราวเลอะเลือนถึงเพียงนี้ หากว่าทำตามความประสงค์ของท่านฆ่าฟ่านเสียนทิ้ง ฮ่องเต้ไหนเลยยอมละเว้นตระกูลหมิง ใช้ชีวิตของท่านถมลงไปหรือ ท่านเข้าใจว่าชีวิตชราของท่านมีราคาสักเท่าใด จบตอนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงโตโน่นะครับ ตอนต่อไปคนดีของแผ่นดินนะครับ ขอบคุณครับ